เฮ้ยตาย
ไม่มีบอก
ตาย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  เล่นได้นะเว้ย เล่นได้เล่นได้หมด
อะไรวะไม่ไหวละ
ติ๊ก
มันล้างแล้ว ตรงกลางอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
โอเค โอ้โห มีล้าง ได้ติดไอ้ที่โคตรนานมีล้างนะ
สวัสดีครับ
โอ้
เธอคือหวานเย็น
มีล้าง
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ @golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
อันนี้โดน buff หรอหลังจากโดนคนบ่นใช่ครับมันจะ buff ละ
หลังจากโดนคนบ่นด้วยนะ อย่างนี้ผมก็บ่นได้ดิเมื่อไหร่ต้นไม้จะบัฟอะบัฟต้นไม้หน่อย
โอ้แต่ คนมันบ่นนานแล้วนะ Allain อะ อาจจะต้องบ่นนานเท่า Allain หน่อยแม่ง
บัฟทิปก็ได้บัฟทิปเหมือนเดิมขอเหมือนเดิมขออม object ได้
อือหือ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
รู้
อมคีปได้ด้วยอมคีปได้ขออมคีปในป่าได้
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ไม่รู้จักพอจริงๆ
อ่ะจบเลย เฮ้ยก็มันก็คิดถึงปะวะทีปอะ
ปาไปน้องสวยปาไปเรื่อยๆสวยโลนสวยโลน
ตัวอะไรออฟปะ
เร็วมาเร็วมา
มันมีแต่พวกแบบออฟติ่มๆเนาะไม่เห็นออกมาเทรดสักคนเลยแม่งมาแก๊งสามรอบแม่งไม่เคยเห็นเทรดกันสักคน
วันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เว้ยดูดิมีชั้นเชิง
มันเวลสองอะ
มัน มีฉลามไงมันก็เอามินเนี่ยนคิวมา
เฮ้ยเอ้าเดินติด มันมีคือแบบเดินติดด้วยเหรอ
มี
สวัสดีครับน้องทีสวัสดีครับ
จบบนจบบน
จบบนนะ
ลุยแล้วนะ
พุ่มหน้า
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
น่าจะฟิก
ที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ไม่ได้หรอก ก็จะจ่าย2ก็ไปเชื่อมแล้วนะ
NT
สวย
ทำไมทรงมันไม่ดีแต่วะมันเจ็บหมดเลยนะ โอ้โหลำแบบนี้สวยจัดขึ้นเลย ผมว่าเราฟิกอ้วน
คือม้าจะตาย
ฉลามด้วยเนี่ย คิดว่าอยู่นี่
คือม้าตายจริงๆมึงหนีก็รอดแล้วนะเพื่อนประเมินพลัง Allain 16 stat ต่ำนะเนี่ยเราอะ
มันไปฟ้ามันนะฉลามอะ
เย็บ
รอลงล่างด้วยพี่
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้น
เย็บ
อาจจะบิดลงล่าง
ความทรงจำกลับมาให้ได้
มาเปิดตาให้
ย่า อยู่ด้วยกันก่อน ไงฮ่า
ตีไปแล้วตีของปะ
เรียวโนฟิกแต่กำลังจะมี30 วิ มิน Allain ใช่มิน Allain เกิน
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดย่า
ผมคานมา
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
โอ้โหเรียวโนฟิก
ฮ่า
ฆ่าเลย
ไม่ได้อยากฆ่าเลยอะ
damage ขาดรู้แล้วแม่ง4 stack พอดี บอกแล้วมี Allain เกินไม่มี flick มันก็ไม่ต่างจากป่าไม่ผมไม่ค่อยกลัวหรอกนะเรียวมะไม่มี skill หนี
ไม่ผมเป็นเด็กครับโอ้โห
กบเวทเหรอโอ้โหงี้
รออะไรอ่ะ200 บาท
4 ชิ้นเหรอ
พี่อาร์มไปบอกไงพี่อาร์มบอกว่า50เท่ากับหนึ่งช่องเขาเลยลงมา 200เท่ากับสี่ช่อง
โอเค ไม่เป็นไรเล่นได้กบเวท
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
สลับมา
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงข้างบนนี้
เฮ้ยมึงแอคไปน้องโอ้โห จ้า เฮ้ยตาย
ไม่มีบอก
ด้วยกันก่อน
ตาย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  เล่นได้นะเว้ย เล่นได้เล่นได้หมด
เอาเลยอ้วนไม่ไหวละ
ฟิก
ลองดึงด้วย
รู้แหมเชิง ดู TikTok เยอะไปปะเนี่ยต้องมาติ๊กแท็กเนี่ยจริงๆวิ่งตรงๆกูก็ตายแล้วเนี่ยเพื่อน
รอพี่ตรงนี้ทุกวัน
โอ้ ดูเยอะไปน้อง
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
อันนะฮะไอ้นี่หิวไอ้นี่หิว
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ เสร็จฉันละ
สวยพี่
ขี่ผิดปะเนี่ยไปขี่เองเมื่อกี้
เอ๊ะสวยละเดี๋ยวเชื่อมจิต
แม่งไม่ได้เกาะ เฮ้ยกลางตายอื้ออ่าโทษ
ตีเลยตีเลยตีเลย ตีเลย รีแป๊บรีแป๊บ
ฉลามน่าจะมา
เกมนี้เลยแล้วกันผมเวทอะ
ออกไปเลยชิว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 
กี่ช่องนะสี่ช่องโอเคสี่ช่อง
ลุยแล้วนะ
โอ้พลาด
มันล้างแล้ว ตรงกลางอะ
โอ้ยเฮ้ยพลิกนะ
สวยพี่
You have defeated an enemy.
แม่งตัว secret จริงว่ะ แม่งบอกแม่งชื่อแม่งก็แมวส้มตัว
ไม่มีล้าง
secret อะ
Has been defeated.
แรงจังมันระเบิด stack ครับมันจะผมขี่ช้านะ แต่ว่าเวลาเราเล่นกับเฟนิกซ์ครับเราต้องให้เฟนิกซ์กิ้งก่อนนะครับเราขี่เลยไม่ได้
เลือกเอา ว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
มันมี 2เคสที่คุณเลือกคือขี่เพื่อหลบ stack ระเบิดกับขี่เพื่อตามหลังจากที่เขากิ้งแล้วแต่ว่าต้องคำนึงถึง flicker เขาด้วย ในหัวมันต้องคิดเยอะๆหน่อยครับ เมื่อกี้จะขี่หลบ stack กันแหละแต่ว่าไม่ทันนะ
ถ้าสมมติว่ามันชนะไวแล้วไม่ถึงห้าช่องอะทำไง
ออกเกมหน้า
อดีตเป็นเพียงความ ฝัน
What the fuck แล้วถ้าสมมติมันจบไวอีกอะ
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
ออกเกมหน้า
กบมันเป็นตัวจบไปแล้วนะ
ย่า
ไปไปไป
อยู่ด้วยกันก่อน
ฟิก
You have defeated an enemy.
ฉันมาดักรอพี่ตรงนี้ทุกวันเลย
เนี่ย15ปั๊มให้ร้องปั๊มให้รู้จักอ่ะ
An ally has been defeated.
<laughs> ผัดเผ็ดแม่งออกของทุกอย่างจริงนะตอนนี้ออกดาบไฟฟ้า อันนี้เอง test เหรอ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เออน่าจะช่วงเทนะผมว่า
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
แต่ดาบไฟฟ้ามันวิ่งเร็วอะดิ
Your team has destroyed a tower.
ไอเฟนิกซ์ไม่ฟิก
ตีเลย
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับ
เดี๋ยวมาก็ไม่มี
มีอะไรบ้างเหรอเอ้ยเกมนี้เดี๋ยวเอา
มาให้ได้
เดี๋ยวมาไม่ฟิกเดี๋ยวมาไม่ฟิก
ตัดฮิวให้ เอาตัดฮิวก่อนแล้วกันชิ้นแรก
ตายตายตายไม่มีโอ้ย โอ้ยต่อยแรงจังอ่ะ โอ้ยยาโกนี่ชิ้นเดียวเองเหรอต่อยอย่างเงี้ย เวอร์ไปน้องไอ้เวอร์ไปเวอร์ไปเอาดี
ดีแล้วที่เนิร์ฟอะบอกอยู่
โอ้โห พี่ต่อยแบบนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
สวย
โอ้แม่งดึงกูกูโคตรหายอ้วน
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
เอาแม่งดิมันยังไม่ดูด
โอเค
โอ้แม่งกดล้าง
เฮ้ยกูไม่ไหวกับมึงแล้วว่ะคิวเดอร์มึงอยู่ไหนเนี่ย เริ่มฉุนละ
เรายิงต่อนะตรงกลาง
จะต้องไปกันบนวะไฮยาเตะเอียงล่างอะดิ เจ้าน้อง
ตีคองเอ้ยเดี๋ยวผมแบ่งตีคองกับฮายาก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ไปก็ไม่ทันอยู่ดี
โอเคตีคองเลยตีคองเลย ตีคองเปิดบนง่าย
ใช่ใช่ใช่ มันน่าจะตีก่อนอะตรงเนี้ย ไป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 น้อง nice
ๆสวยเก่งมากเฮ้ยคุ้นๆว่ะ
nice
เฮ้ย
ไม่ครับผมดูมา
ของพี่มูเนี่ย
ฟ้องอะไรครับผมดูมาเฮ้ย nice พวกไดคอม
โอ้โห มีล้าง โอ้แม่งฟิกไอ้แค่โคตรหามีล้างนะ
เอาดิอ่ะ แล้วกูหลบทุกกระบวนท่าหมับ
หามันเจอมันหามันเจอเอ้ย
แล้วมันเลือกกูไอ้
มันไม่เรียกผมว่ะผมไปละ
มันเลือกกูดิพระเจษ เร็วกว่านี้คิริโตะคุงโอ้ ไอ้เชี่ยเอ้ยกูแม่ง
อุ้ยโอ้โหล้ำหมดเรียบร้อย
สวยสวยสวยเชี่ยแม่งเลือกกู
ไม่ผมอ๋อใช่เหรอ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
แต่ว่าไม่น่าได้ว่ะน้องแต่พี่จำได้นะต้นไม้เองอะ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ไม่กันบนละพี่
Your team has destroyed a tower.
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดคือติดคือ
สองคืนละ ไม่ต้องช่วยวะ
โอ้ ไม่มีเฟกก็เลย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ต้องมามีฟิกเนี่ยมีฟิกแล้วตอนนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยแต่มันจะกิ้งข้ามกำแพง กิ้ง
โอ้โห
เอ้า อ๋อมันมีเพื่อนมัน
คือ
อยู่พุ่มจุด
กูก็ว่าทำไมมันกิ้งไปทางนั้นเฮ้ยเราก็อ่านเกมไปดิ
เฮ้ย เพื่อนมันอยู่พุ่มจุดเพื่อนมันอยู่พุ่มจุด
ใช้ได้อยู่ไอ้หนุ่มเนี่ย เอออ้อมอยู่ คือว่าเข้าตัวอะไรมันสุด
โอ้โหอ้วน
เข้าตัวนุ้ยนั่นแหละมันสุดละ
นี่ไง
ยกดิรออะไรอ่ะ อันนี้สโล
บอกแล้วตายตายตาย
สโล
ไม่ต้องรีบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ผมไม่ได้รีบเนี่ยผมบอกมาสามครั้งแล้วนะเนี่ย
ตาย โอ้โหตาย โอ้โห ต้องเร็วกว่านี้
โอ้เร็วกว่านี้
เคียวเหมือนไม่ติดอ่ะ
โอ้กูตายเชี่ยกูไม่อยากตายเลย
ไม่มันไอ้นี่หรือเปล่าเองจงใจตายเพื่อไอ้นี่หรือเปล่าออกของให้ครบหรือเปล่าเอาดี
ฉลามมันหาแก้รัวๆอ๋อถูกถูกถูก
ถูกโจมตี
ๆอือฮึ
เก่งดอลล่าง โอ้โหโอ้โห
เจงจงจริงจงจริงจริงจริงกังกง ไม่ได้นะ
ก็ไม่ต้องหาแก้ เอาผมก็ได้นะ โอ้โหเชี่ยหนึ่งผมไม่มีอะดิถ้าผมมีหนึ่งผมรอดนะเมื่อกี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต่อเต็มข้ามปีจริงไหมจริงครับให้มันเต็มก่อนอะ
รอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ
โยนนักกบบูมติ๊กอ๋อผมโดน donate ครับ donate ให้เล่น
Your tower has been destroyed.
รอผมเกิดอะเล่นได้นะไม่ต้องรีบเดี๋ยวลงห้าให้
โจมตี เฟนิกซ์
เนี่ยช็อตอะไรเงี้ยมันขึ้นบ้าน รวบห้า Allain ขี่
ป้อมในของเรา
ลงมาตายหมด
ถูกโจมตี
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เฮ้ยเชี่ยละ
3 วินะเว้ยเฮ้ยรีป้อมรีป้อมรีป้อมสวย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  โอ้โหเหลือง
โจมตี
มันดูดไปแล้วคิดว่าจะแม่นติด
Tower has been destroyed.
โอ้โหสวยจัดไม่เป็นดีกว่าแม่ง
โว้โห
เดี๋ยวมาพามาตาย
ดู ดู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 
Destroyed.
โอ้โหไอ้เหี้ยนึกว่าทันแม่งรองเท้าแหวนกูจะหลุดแม่งติดรองเท้าแหวนพอดีเหี้ย
เจ็บปะอยู่อ้วน ตั้งแต่ตอนนี้ยังปีหน้าแล้วตั้งแต่ตอนนี้ปีหน้าก็แย่แล้วครับ
กูจะหลุด
มาถึงแค่ ให้ก็ <laughs> stream ตอนนี้ปีหน้าโหดไปใครจะดูวะ
Enemy has been defeated.
ดาบของฉัน
เคลียร์บอลอยู่นะ
มันเปล่งประกาย
เฮ้ยผิวจัดโอ้โห
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ชีวิตลมแม่งต้องเคลียร์คีป
ครบยังอ่ะ ขายรองเท้าขายของโลมดิซื้อครบพอดีสี่ชิ้น
ยังไม่ครบ เอ้ยมันก็ไม่มีล้างดิ
เอ้าก็มันจบแล้วมึงจะล้างใครดิ
เอาเหรอ
จบแล้ว
เอารองเท้าเวทก็ถือว่านับแล้วกันนะรองเท้าเวทอะ พอขายของลมแล้วกูดูคนดูเป็นคนจนยังไงไม่รู้เลยวะ
เอ้ยไม่จบว่ะ
เอ้าไอ้ที่กูขายของไปแล้ว
<laughs>
โอ้โหกูโดนหลอก
มันไม่จบอ่ะดิ
กูโดนหลอกตามสูตร ARASTi Channel
แค่เก็บ stack กับ creep ได้ก็เก่งโอ้มันไม่ได้เก็บ stack กับ creep ได้โกงไปไอ้งั้นผมก็16 stack ตลอดเวลาดิ
สักวันหนึ่ง
เฮียโกงไป
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เฮียคิดสภาพผม 16 stack เด้งด้วยกับ creep ดิโอ้โหไอ้เหี้ยผมแม่งโคตร god อะ
โอ้ไม่ตายทำอะไรก่อน
มีคนโยนว่ะ
ชิบหายแล้วผมไม่มีล้างด้วย คือถ้าจะแบบนี้ต้องไปรับเปิดตาให้ก่อน
อดีตเป็นเพียงความฝัน
เฮ้ยโอ้โห impostor
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
มันมีอะไรมีเคียวปะ ไม่มีเคียวไม่มีเคียวโอ้โห
เธอคือหวานเย็น
ไม่มีล้าง
ดื้อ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 แค่นี้ว่ะ
โอ้โห รับเปิดตาอะไรวะมันคูลดาวแยกตัว
เออสวยแล้ว
ผ่านผ่านผ่าน คือเกมมาเล่นด้วยกันอ่ะพอตายแม่งก็โทษลม
ไม่สวยแล้วพี่เชื่อไอเอ็นเสมอพับเมื่อกี้ถ้าเองไม่รวบพี่ก็ไม่ได้ช็อตนั้นอะเห็นปะมันก็มีแค่พี่
ไม่ผมดาปลาผมดาปลาละ
อ๋อ เวอร์ถ้าดาบแดงมันแรงกว่ามันมาเร็วกว่านี้มันจะดีกว่านี้ครับผมอาจจะไม่ตายผมเสียเลือดเยอะเกิน
อ่ะเปลี่ยนแล้วไม่นับ ไม่คือมันยื้อไม่ถึงเว้ยนี่รู้ทั้งรู้ ทุยรู้ทั้งรู้อยู่ว่าโลมันจนมันจะขึ้นยังไงให้ครบว่า4 ชิ้น5 ชิ้นอะ
จริงครับ
เล่นประมาณ20 นาทีอะจะได้ เว้ยเต็ม
จริงครับ
เสียใจโอ้โหเสียใจอะไรครับน้องเจบีผมก็ขึ้นนะเอ้าอย่างนั้นผมก็ไม่เหยียบออตัดเลือดให้
เอาจริงครับ
พี่คอเกมตึงมากผมจะตามไปพิมพ์อ๋อที่ด่าเมื่อกี้นะครับ
<laughs>
โทษมันโทษทีมไงมันก็ต้องด่าเป็นเรื่องปกติครับ พี่แนนไหวป่าวะพี่แนนอะ
ลองเจอนี่ ดูหน่อยเป็นไง
โหสลามมันก็แบกเนาะ
เรื่องรายงานก่อน
12.3 ยังแบกจัดอะ